ครับคลิปนี้ก็พามาชมไก่สีประดู่นะครับเข้มๆพร้อมตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะแพ็ค เอ่อ แพ็คคู่ไปเลยนะครับสองตัวนะครับตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะแบ่งไว้อยู่ประมาณพันสองนะครับ ท่านไหนสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ โทรมาพูดคุยมาถามไถ่กันก่อนก็ได้นะครับนี่นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับย้อนแสงดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ หางกระดกอกตั้งนะครับสวยนะครับ ครับปุยฝ้ายดีขาเรียวดำนะครับ ส่วนตัวเมียนี่สูงหน่อยนะครับ แต่ตื่นๆนิดนึงนะครับตัวเมียนะครับ นี่ครับคู่นี้นะครับพันสองนะครับ สนใจก็โทรมาถามไถ่กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ